สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนครับ วันนี้ตาเล็กๆครับ ได้มะละกอสุกมา บักฮุ้งบักฮุ้งสุกครับพี่น้อง เพิ่นว่าบักฮุ้งสุกน่ะ บำรุงสมองคลายความเครียดดีครับมีสารอาหารต่างๆครับมีใยอาหารดีครับ มากมายมหาศาล ของสารอาหารต่างๆครับเฮาบ่ได้เรียนมาเฮาบ่รู้ เพิ่นว่าบำรุงสมองพี่น้อง อัดเข้าไปห้อง เอา ไก่เอาไปแล้วเว้ย บ่ได้กินแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ไก่เอาไปบำรุงสมองแล้ว โอ้ย